สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากไปเก็บผักมาเนาะ ไปเดินเล่นมาต้องว่าอย่างนี้นะคะ ไปเดินเล่นเตลิดไปเจออะไรนี่ดูสิ เนาะ คนลาว <laughs> ลาวค่อยเด้อลาวเพชรบูรณ์ไปได้บ่อดบ่อยากหาแต่ของกินเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้นะคะได้ละหนึ่งหม้อแกงเนาะ จะเอามาแกงเทโพนะคะ แล้วนี่ก็หน่อไม้ เดี๋ยวเรามานั่งแกะหน่อไม้ไปคุยไปเนาะ สิ่งสำคัญสุดท้ายที่หลอยไปมานะ ดูนี่เด้อพี่น้องว่าอะไร มาดูนี่ฮะ สิ่งที่น่าอวดเก็บเยอะมาก เพราะว่าถ้าใส่ตู้เย็นไว้เนาะ กินได้หลายวัน ยายจ๋ากินผักเก่งนะ ไม่มีตะกร้าใส่กับเขาเนาะ นี่ อันนี้ของโปรดของชอบของฮักหญ้าตั๊กแตนพี่น้องจ๋า ทำได้หลายเมนู ยายจ๋าชอบกินสดกรอบๆ อร่อยนะคะ ผัดน้ำมันก็ได้เนาะ ยังไม่ได้ลองเอาแกงส้มดูนะ ก็น่าจะได้เช่นกันนะคะ นี่ หอมหอมชื่นใจนะ มาปอกหน่อไม้ไปคุยไปเนาะ ได้ฮอดยอดขี้เหล็กมา นี่ เดี๋ยวจะมาลวกกินกับน้ำพริกก่อนเนาะ แกงคงยังไม่พอนะคะ <laughs> ชีวิตต่างแดนในช่วงหน้าร้อนนะคะ ความสุขของยายจ๋า วันนี้ดีใจมากๆ ไปเดินข้างคลองได้หน่อไม้ จะเอามาตำแล้วแกง แกงอะไรนะ แกงขี้ เขาเรียกบ้านเราอะตำอะ <laughs> จะไม่ บ้านค่อยเอิ้นอะไรนะ เนาะ สุขใจไหนเล่านะคะ เท่าเข้าป่าเก็บผัก <laughs> เดินเที่ยวก็หาแต่แนวกินสามีบอกโอ๊ยน่าอายไหมเมียฉันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่ห้ามนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้นี่แล้วแต่เธอเถอะ <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยเนาะว่าจะกับบ้านเขาหรือเปล่า บ้านคนหรือเปล่านะคะ <laughs> นี่สะออนคิดฮอด เหมือนเราไปเก็บผักกูด เก็บผักบ้านเรามาเลยนะคะ อร่อยอร่อยเหมือนยอดถั่วลันเตาเนาะ ยอดถั่วกินถั่วพูอ่อนนะสำหรับผักหญ้าตั๊กแตนเนาะ แล้วแต่คน <laughs> แล้วแต่ใครจะมโนไปเป็นเหมือนอะไรนะคะ แต่ว่ายอมรับเลยว่าอร่อยทั้งสดทั้งผัดน้ำมันกรอบๆหวานๆ วันนี้จะกินเมนูไหนก่อนนะ <laughs> จะกินแกงหน่อไม้สดหรือจะกินแกงเทโพนะคะ จัดไปเนาะน้ำยานางมีกระป๋องหนึ่งพี่น้องจ้า วันนี้ยายจ๋าก็มีหลายๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเนาะพี่น้องทุกกำลังใจ แล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์ถามว่า ยายจ๋ามันเรื่องของยายจ๋าหรือเปล่านะคะยายจ๋าขอตอบตรงนี้เลยเนาะว่า เป็นเรื่องของพี่น้องนะคะ ลองฟังดูเนาะ ในมุมไหนนะคะยายจ๋า ขออนุญาตเจ้าของเรื่องและเจ้าของเรื่องก็คืออยากให้เราได้พูดได้คุยในมุมที่ไว้เตือน กันเนาะไว้วางแผนในชีวิตนะคะนี่คือความจริง ความจริงที่เป็นมานานนะคะที่หลายๆคนไม่อาจจะเอามาพูดมาเล่าได้เนาะ แต่ครั้งนี้มันเป็นโอกาสนะคะที่ยายจ๋าได้รับอนุญาตจากพี่น้องทุกๆคนได้มาพูดมาคุยนะคะว่าชีวิตต่างแดนมันไม่ได้สุขสบายมันไม่ได้สมดังฝันที่ตัวเองที่เราสาวๆ ทางเมืองไทยหรือพ่อแม่ทางเมืองไทยวาดฝันไว้นะคะว่า ชีวิต เมืองนอกเป็นมาดามเนาะต้องทำทุกอย่างนะคะสากกระเบือยันเรือรบ <laughs> หน้าที่เมียเนาะหน้าที่เมียหน้าที่ดูแลหน้าที่อีแจ๋วเป็นของเราหมดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ทีนี้โอเคเราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะชีวิตเนาะเราอยู่ไหนเราก็ต้องทำงานครอบครัวเราก็ต้องดูแลกัน แต่เพียงแค่ว่าอย่าให้ได้เสียเปรียบเนาะ ถ้าเราทำยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเราไม่เสียเปรียบ อันนี้จะดีกว่าเรากว่าไหมนั่นเป็นมุมมองที่ยายจ๋าเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่สำหรับคำเตือนแล้วก็ทุกๆกำลังใจด้วยเนาะก็หวังว่าสิ่งที่ยายจ๋าทำหรือส่งต่อในช่วงนี้ก็ อยากให้พี่น้องเข้าใจนะคะในมุมไหนเนาะมุมมองไหนที่ยายจ๋าส่งนะคะขอเป็นพลังและกำลังใจให้คนกำลังท้ออยู่ ชีวิตมีไว้เดินหน้ามีไว้สู้ต่อไป <laughs> ใช่ไหม เห็นไหมหลายข่าวคราวเนาะบางคนอาจจะว่าเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเรา คำนี้ต้องคิดเลยนะคะ ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะไม่แน่วันนี้คุณอย่าขำนะคะวันนี้คุณอย่าเหยียบคนที่นั่งร้องไห้แล้วจะบอกมานั่งเสียใจอะไรนักหนานะเพราะเขากำลังเจออยู่คำนี้นะคะกรุณาเก็บไว้ในใจเลยนะ เพราะว่าถ้าถึงสักวันหนึ่งคุณจะไม่มีใครยืนอยู่ข้างๆคุณเลยนะคะจริงๆ เจอมาแล้ว เนาะกับคนที่เป็นแบบนี้นะคะตัวเขาเองตอนนี้ก็ยังยอมรับว่า มันเป็นความผิดของฉันเองนะคะเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากโชคดีเนาะ ใครๆก็อยาก มีความสุขแล้วก็ได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะแต่ชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ เราคนไทยในเมื่อเรามาอยู่ต่างแดนเหมือนกันก็ ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะคะ อุ้ยพอแกงอยู่เด้นี่พี่น้องจ๋า เห็นหลายๆท่านหลายๆพี่หลายๆคนนะพูดเรื่องชีวิต บางครั้งอะเราคิดว่าเราแย่กว่าใครถ้าเรามานั่งฟังนั่งคุย จะบอกว่าไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านยายจ๋าว่ามันเป็นมุมมองยายจ๋าว่านะคะเขาเรียกว่ามุมมองแล้วก็เป็นข้อควรระวังแก่ตัวเราต่างหาก เรียนรู้ไว้ใช่ว่านะการเรียนรู้ไม่มีวันจบ ในชีวิตยิ่งปริญญาชีวิตเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ มันไม่มีกันว่าจบเหมือนเราหาแฟนแต่งงานแล้วเหมือนในหนัง happy ending จบ มันไม่ใช่นะคะชีวิตมันเดินหน้าต่อไปยันตาย เมื่อไหร่ชีวิตเราตายนู่นแหละเนาะหนังเรื่องของเรามันถึงจะจบได้ นี่คือความจริงนะคะเนาะไม่ได้พูดให้กลัว <laughs> ไม่ได้พูดให้กลัวนะคะ แต่เราก็เพียงแค่คิดและคำนวณว่านั่นคือความจริงเนาะ ไม่ได้ปลงได้นะยายจ๋าก็ยังมีปี๊ดมีปาร์ตมีโมโหกับลูกเต้านะสามีอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องตั้งสติเขาเรียกว่า ดึงตัวเองให้รู้ตัวเองให้ไหวเนาะ มันจะดีแก่ตัวเรา นะ โอเคอุ้ยได้พอหม้อแกงอยู่เด้พี่น้องจ๋า เอาหมดเลยนะ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งเขาไม่ขมนะ ต้มน้ำลวกหน่อยเดียวก็โอเค เนี่ยมันไม่ขมเลยหวานแต่ก็เป็นกลิ่นหน่อไม้นะคะ คือรสชาติเฉยๆอะหืนนิดๆไม่ขมเหมือนบ้านเราเป็นเพราะไม่มีแดดหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงเขาเรียกว่าการเรียนรู้ชีวิต <laughs> เข้าป่าก็ไม่อดตาย <laughs> ต้นไม้หน่อไม้ประดับเขาก็ยังเอามากินเลยพี่น้องจ๋า <laughs> แล้วมันได้กินแป๊บๆมันอร่อยนะดีกว่าซื้อกินในกระปุกอะเพราะมันไม่สดเหมือนบ้านเรา <laughs> โอ้ชื่นใจมากๆวันนี้20องศานะอากาศดีมากๆนะคะวันเสาร์เนาะโอ้เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันพฤหัส อากาศจะดีตลอดเลยนะคะยายจ๋าทำงานวันจันทร์เนาะ เด็กๆเขาก็ไปเที่ยวเนาะลูกสาวพาลูกๆไปเที่ยวสวนสัตว์ขึ้นรถไฟไปกันเราไม่ได้นัดล่วงหน้าเขาจองนะคะต้องจอง ถ้าเราไม่ได้จองเราจะไปปุ๊บปั๊บไม่ได้เพราะว่าช่วงโควิดนี้ด้วยเนาะ ชีวิตช่วงนี้ก็ยากนิดนึงก็เอาสะดวกง่ายๆไปไหนไม่ไกลแต่ยายจ๋ามองว่ามันประหยัดดีนะ <laughs> วิกฤตคือโอกาสเป็นช่วงประหยัดได้เก็บเงินนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> เนาะถ้าเรามองอีกมุมมองหนึ่งไม่ว่าคิดลบนะไม่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนาะมันมีสิ่งดีซ่อนอยู่เสมอ อย่างวิกฤตที่เกิดขึ้นนี่หนึ่งยายจ๋านะโชคดีไหมอ่ะยายจ๋ามีงานทำนะคะยายจ๋าได้รับสวัสดิการเนาะของที่ทำงานรับผิดชอบตัวเรา สอง เราได้พักตั้งแต่อยู่มานี่ อาจจะเข้า 20 ปีแล้ว ทำงานตลอดอาทิตย์ละ 5 วันไม่เคยหยุดนะคะ นอกจากช่วงวันหยุดหรือป่วยเท่านั้นเนาะ ช่วงนี้วิกฤตนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมานะคะ หลังจากที่เขาปิดไป ก็กลับไปทำงานอาทิตย์ละ 2 วัน 2 วัน จนป่านนี้เนาะ เราก็มีรายได้ แล้วแถมไม่ได้ช็อปเลย โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจเนาะ บางระบบบางที่เจ้าของบริษัท เจ้าของกิจการอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อย ทนๆ นะคะ เอาสุขภาพเราก่อนเนาะ ขอให้เรามีสุขภาพแข็งแรง อยู่ปลอดภัย เงินทองเดี๋ยวเราก็หาได้ ตอนนี้สำคัญคือสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋า นี่แล้วก็จะไปตำต้ม อุ้ย แกงหม้อใหญ่นะเนี่ย กินหมดไหมคนเดียวอะ เดี๋ยวต้มไว้แล้วก็จะแบ่งไว้ด้วยเนาะ ได้เยอะนะเนี่ย แกงหน่อไม้ลูกสาวก็ไม่กินด้วยนะคะ กินผู้เดียวเด้อ เดี๋ยวจะเรียกพี่ปองมากินนะ โอ้ย อ่อนๆ หยวกๆ เลย เอาแต่ป้องอ่อนๆ นะคะ สะออนผัก ช่วงนี้บอกสามี เธอจะเอาผักอะไรไหม สามีบอก ไม่ต้องเลย ช่วงนี้พาฉันไปเก็บผักป่าเป็นพอ <laughs> เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็กลับทำงานแล้วนะคะสามี เรียบร้อยหน่อไม้ของเรา สองเมนูตามนะคะ เดี๋ยวได้เห็นเนาะ แกงเทโพ หน่อไม้ฝรั่ง แกงเทโพ ผักบุ้งฝรั่งสิ แล้วก็เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้สดนี่ พอแกงอยู่เนาะ โอ้ย สะออนผัก กินผู้เดียวสิกินนำบ่เนี่ย อันนี้ก็บ่มีผู้ใดกินนำเด้อนี่ <laughs> อันนี้ก็ไม่มีใครกินด้วยนะคะ ไอ้ตัวนี้ก็เช่นกัน ไม่มีใครกินด้วย แต่ตัวเนี้ยเก็บไว้นานเนาะ กินทีละกำใหญ่ๆ โอ้ย แซ่บนะคะ เข้าห้องน้ำดี ระบายอ่อนๆ นะ <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพเราเนาะ ดูแลหัวใจเรานะคะ วางแผนให้กับชีวิตเราในแบบของเรานี่แหละเนาะ เราจะมีสุขได้ มีรอยยิ้มได้กับทุกๆ ที่ กับทุกๆ สถานการณ์ที่เราเจอนะคะ ความสุขสร้างได้ง่ายๆ ทำในสิ่งที่เราชอบ อยู่ในแบบที่เราเป็นนะคะ แล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เรามี แล้วเราจะมีความสุขตลอดไปค่ะ บายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียม อีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ